สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ อันนี้คือเทียนนะครับ หล่อเทียนนะครับ จากกระบอกไม้ไผ่นะครับ อันนี้ผมใช้ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งจากผึ้งโพรงทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สำหรับในการที่จะทารังผึ้งนะครับ ไว้ล่อผึ้งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ยครับ วิธีทำนะครับ ก็จะได้มาเป็นเทียนขี้ผึ้งเนี่ยฮะ อันดับแรกคือผมก็ต้ม เอาใช้รังมันนะครับ เอารังมันให้แห้งๆก่อนนะครับ ที่ไม่มีน้ำผึ้งแล้วเนี่ยมาต้มนะครับ หลังจากนั้นก็กรองนะครับ กรองเสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะรอให้มันเย็นเนี่ยมันก็จะได้ขี้ผึ้งเป็นแผ่น ผมก็เอาขี้ผึ้งแผ่นเนี่ยมาต้มอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้กาต้มน้ำนะครับ แล้วก็กรอกนะครับ กรอกลงในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็จะเป็นเทียนขี้ผึ้งนะครับ ประโยชน์ของเทียนขี้ผึ้งนอกจากใช้สำหรับการล่อผึ้งแล้วนะครับ ก็ใช้ในการ
ขวัญดู อันนี้เป็นทาไม่ตาย
ทำเทียนนะครับ ในการ
โอ้ขวัญดู
ทำเกี่ยวกับไสยศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ หรือเป็นไว้บูชาอะไรต่างๆนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์ดีแท้นะครับ ขอบคุณมากครับ คนไหนที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้สมมุติเวท